สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดยากิโซบะเนาะ แกะออกจากห่อเรียบร้อยแล้วเจ้า ซองเปิ้นอยู่นี่เนาะ ตังในจะมีสามห่อเนาะ อันนี้เป๋นเครื่องปรุงของเปิ้นเจ้า เปิ้นจะมาตวยกั๋นเนาะ ครั้งนี้ใส่ไข่เจ้า ใส่ไข่สามใบ สามแก่นเนาะ แล้วก็มีผักเจ้า ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเจ้า น้ำมันมะกอก ผัดยากิโซบะเนาะ ยากิโซบะ ขอเอาอันผักลงไปนิดนึ่งเจ้า ครั้งนี้ใจ๊กะหล่ำเนาะ มีกะหล่ำ พริกหยวก พริกหวาน แครอทเจ้า พริกหยวก พริกหวานนิดนึง แครอทนิดนึงเนาะ เอาป่นในนี่ เอาเส้นใส่เลยเจ้า เส้นสามห่อเนาะ ทีนี้ก็เอาอันผงปรุงใส่เลยเนาะ เส้นสามห่อ ผงก็สามห่อเจ้า สามซอง แต่เวลาเฮาใส่ผักเยอะ เอาเครื่องปรุงใส่แหมเจ้า เครื่องปรุงจะมีขายเป๋นขวดเนาะ ขอใส่น้ำนิดนึ่งเจ้า ใส่ได้อยู่เจ้า เส้นมันแข็งเนาะ เส้นยากิโซบะนี่ก็จะมีขายเจ้า จะเลือกเอาแบบสองห่อ สามห่อจะมีเนาะ ก็เลือกเอาแบบว่าเส้นมันเหนียวอะเจ้า มันมีหลายยี่ห้อเนาะ มันจะมีเส้นลำกับบ่ลำนี่กับบ้านเฮานั่นกะเจ้า เส้นลำก็แปงน้อยนึ่ง เครื่องตังในก็จะมีเครื่องปรุง เวลาซื้อเส้นมาผัด เฮาก็ซื้อผักมาตวยเจ้า ผักกาดขาวก็ได้ กะหล่ำก็ได้ อย่างกับป้าดาวทำนี่แหละ ทีนี้ก็เอาเครื่องปรุงใส่เจ้า เอาเป๋นขวดใส่แหมเนาะ เพราะว่าป้าดาวใส่ผักเยอะ ผัดเส้นต้องใส่ผักเยอะๆ เจ้า ผัดเส้นต้องใส่ผักเยอะๆ กำเดียวผักมันยุบไปก็เหลือแต่เส้นนะเจ้า อันนี้ยังใส่น้อยไปนะเนี่ย บ่เต็มกะละมังได้เลย ทุกครั้งป้าดาวจะใส่กะละมังนึ่งเนาะ แต่พอดีมันเป๋นกะลำเรียกอะ ยังมีแหมอยู่นะกะลำ <laughs> ทีนี้ก็เอาไข่ลงไปเลยเจ้า ครั้งนี้ใส่ไข่เนาะ ไข่ก็ตี๋แบบบ่ค่อยละเอียดนะเจ้า ตี๋แบบหยาบๆ เนาะ ตี๋แบบหยาบๆ อีกอะ คนเจ้าคน กำเดียวไข่ด้างก็น้ำแห้งหมดเจ้า มันก็จะไหม้หม้อเนาะ มันก็จะไหม้หม้ออีกอะ ไฟเต๋าแก๊สต้องหมั่นหรี่เจ้า <coughs> บ่ควรหื้ออันไฟมันแรงเกินไป มาเน่อเจ้า ใผชอบกิ๋นผัดเส้นเนาะ ยากิโซบะค่ะ ผัดใส่ไข่ค่ะ เวลาเอาไข่ใส่มันจะมันเจ้า ยากิโซบะเนี่ย ใผอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ ควรทำกิ๋นเองเนาะ มันจะถูก เวลาไปซื้อของเปิ้นมันแพงเจ้า ทัพพีเดียวนี่ อันนี้ 100 กว่าบาท ป้าดาวบ่ซื้อกิ๋นสักเตื้อเจ้า อันนี้เอามาทำกิ๋นคนเดียวถูกตวย ได้เยอะตวยเจ้า จะตักกิ๋นจะใดเนี่ย เต็มตี้เลย เนี่ย ผัดหื้ออัน หื้อสมหื้อดูเนาะ ถ้าสมแล้วดูแล้วทำได้เลยเจ้า ขั้นตอนเนาะ น่ากิ๋นเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ ง่ายๆ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ยากิโซบะเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ